เฟิร์มกระชับต้นขาหน้าท้องและคอบ่าไหล่ ด้วยขวดน้ำนะคะท่าง่ายๆวันนี้ก็จะเป็นท่าง่ายๆนะคะ ไอเทมของเราก็จะเป็นขวดน้ำ ง่ายๆเลยนะคะเพราะอะไรถึงใช้ขวดน้ำ คนมือใหม่ก็สามารถใช้ขวดน้ำได้เพราะเราจะใช้ขวดน้ำในการ วนรอบ หัวของเรานะคะและถ้าเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคขึ้นมาเราก็จะไม่เกิดอันตรายนะคะก็จะดีเหมาะสำหรับกับ มือใหม่ที่เริ่มหัดออกกำลังกายและความกว้างของขวดน้ำก็จะเท่ากับหัวไหล่ของเราและวงสวิงวงรอบที่เราหมุนรอบหัวนี่ก็จะได้จังหวะดีมากๆเลยนะคะจะมีจังหวะ ดีมากๆในเรื่องของการหมุนรอบหัวนะคะก็จะให้เราได้บริหารคอบ่าไหล่แขนสะบักด้วยนะคะโอเคท่านี้ใครอยากได้ต้นขา ไม่ต้องลง ก้นต่ำแต่ถ้าใครอยากได้ ก้นสวยก้นกระชับก้นเด้งก้นเฟิร์มให้ลงต่ำ นะคะเทคนิคเล็กๆน้อยๆและใครอยากได้ที่จะลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องให้หมั่นเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องบ่อยๆนะคะ จะกระชับและเฟิร์มแน่นอนโอเคตามมาเลยนะคะแอนนี่อยากจะได้ก้นนะคะกระชับต้นขาแต่อยากที่จะได้ก้นเด้งก้นเฟิร์มแอนนี่ก็จะลงให้ต่ำลง ต่ำลงนะคะลงให้ต่ำลง ให้อยู่ ฉากสังเกตนะคะว่าจะต่ำระดับ ตั้งฉากของหัวเข่านะคะและเข่าเราจะไม่เลยปลายเท้านะคะเวลาที่เราลงนะคะ เวลาที่เราย่อลงเราจะย่อลงโดยใช้วิธีการดึงก้นไปข้างหลังและค่อยๆย่อลงต่ำนะคะเราจะไม่ย่อลงด้วยการใช้แทงเข่าไปข้างหน้านะคะ น้ำหนักจะไปอยู่ที่เข่าของเราเราจะทำให้เรามีอาการบาดเจ็บนะคะปลายเท้า นะคะเปิดปลายเท้าออกนะคะเสร็จแล้วเข่าไม่เลยปลายเท้านะคะเทคนิคอยากได้ก้นเด้งนะคะโอเคตามมาเลยค่ะ สัก หมุนขวดน้ำรอบศีรษะดึงไปข้างหลังและย่อ เข่าลงนะคะย่อก้นลง เราจะ เกร็งหน้าท้องนะคะ เราจะเหวี่ยงหรือดึงขวดน้ำไปที่ด้านหลังโดยวิธีการ เราจะเกร็งแกนกลางลำตัวไว้นะคะเกร็งหน้าท้องเกร็งแกนกลางลำตัว เราจะดึงไปแค่แขนนะคะ เราจะมองตรงคอเราไม่เอียงนะคะ เพราะแอนนี่ จะโฟกัสด้วยการ เกร็งหน้าท้อง และจะดึงจังหวะให้ช้าลงจะทำให้ครบ เกร็งหน้าท้องนะคะ หมุนขวดน้ำ ดึงขวดน้ำไปข้างหลัง เกร็งหน้าท้อง ย่อก้นลง แต่สำหรับคนที่ย่อก้นลงไม่ไหว ให้ย่อแค่นิดเดียว หมุนขวดน้ำ เกร็งหน้าท้อง ดึงขวดน้ำไปข้างหลัง และย่อเข่านิดเดียว ถ้าเราย่อเข่านิดเดียวมันก็จะทำให้เราโฟกัสด้วยการเกร็งหน้าท้องได้เยอะขึ้นนะคะ นี้เราก็จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องไปเต็มๆ แต่ถ้าใครอยากจะได้ก้นเด้งให้ เราสควอชลง ปุ๊บ เกร็งหน้าท้องนะคะ ทำช้าๆนะคะ จะโฟกัสได้ดีมากๆ ทำช้าๆ ทำต่อเนื่องนะคะ ฮู้ เผาผลาญดีแน่นอน เกร็งหน้าท้อง ดึงก้นไปข้างหลัง หย่อนก้นลง เข่าเราไม่เลยปลายเท้านะคะ หมุนขวดน้ำขึ้น เกร็งหน้าท้อง ดึงขวดไปข้างหลัง ย่อเข่าลง ค้างไว้แป๊บนึง ฮึบ คลิปนี้ก็จะดีมีประโยชน์มากๆ ในเรื่องของการกระชับต้นขา กระชับก้น กระชับกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้อง เรียกได้ว่าเผาผลาญ ทั่วร่างเลยนะคะ สามารถเล่นได้ทุกวันในช่วงระยะเวลา ห้า นาที ก่อนที่เราจะไป cardio หรือหลังจากที่เราเต้นแอโรบิกเสร็จ และเรามาจบด้วยท่า weight แบบนี้นะคะ weight body แบบนี้ เพื่อเป็นการสร้างกล้ามเนื้อก็จะดียิ่งสำหรับคนที่มีไขมันเยอะหรือมีน้ำหนักตัวเยอะแค่นั้นนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ลองเล่นตามกันดูนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดโอกาสในคลิปดีๆต่อไปนะคะ อย่าลืม เล่นแล้วได้ประโยชน์ได้ผลกันยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ และกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ